สวัสดีครับบ่าวเดช เจ โอ ทู Official นะครับ วันนี้เรามาพักผ่อน มาพักผ่อนที่ดอยอ่างที่ดอยอ่างขางครับ เรามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่บริเวณดอยอ่างขาง สวยงามนะฮะ สวยงามมากครับผม มีดอกไม้หลายดอก หลายแบบ สวยๆทั้งนั้นครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับ สวยงามไหมฮะ สวยงามนะครับ ทางขึ้นชันมากนะฮะ มาบะแบบหวาดเสียว สวยงามจริงๆครับพี่น้อง ถ้าท่านมีโอกาสก็อยากให้ขึ้นมานะครับ สวยงามมาก มาชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อไปติดตามน้องอุ๋งอิ๋งต่อครับ นี่ครับ บริเวณดอยอ่างขาง มีทั้งดอกไม้ทั้งพืชผักนะครับ สวยมาก เดี๋ยวแวะมาดูนี่ ตอนนี้เรามาดูดอกซากุระนะฮะ ดอกซากุระ เขาว่าเป็นดอกซากุระครับพี่น้อง เป็นสีนี้ครับ ใช่หรือไม่ใช่ ลองพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ บานสะพรั่งนะฮะ ตามทางก็มีมาเยอะนะ ตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติ คลิปนี้ถ่ายมา อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูกับเรานะ ได้ชมกับเรา สวยงามมากครับ เอฟ ซี สวยงามจริงๆไม่น่าเชื่อ ว่าจะสวยงามขนาดนี้ บ่าวเดชมาชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อเราวันที่สอง วันที่เจ็ด เราจะติดตามน้องอุ๋งต่อนะครับ นี่คือสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ มาไม่ผิดหวังครับ แม้จะ ขับรถ ขึ้นมา อย่างสูงเลยนะครับพี่น้อง ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดชนะครับ มาดูว่า มันทำไมสวยแบบนี้ไม่รู้ดอกอะไร เป็นดอกอะไรนะครับพี่น้อง คลิปนี้ ให้ดู สวนเฉลิมพระเกียรติครับพี่น้อง สวยงามจริงๆ คลิปนี้ตั้งใจ ถ่ายฝาก เอฟ ซี เลยครับ อยากให้เข้ามาชมนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปติดตามน้องอิงต่อ หลังเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับวันนี้เรามา นอนเมื่อคืนนอนเชียงใหม่ วันนี้เราจะนอนที่เชียงรายครับ เดี๋ยวจะไป ถ่ายสวนดอกไม้ให้ชมนะ ที่เชียงราย ไม่ผิดหวังครับที่ขึ้นมาไกล ทางสูงชันขนาดไหน บ่าวเดชก็สู้เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ จะได้ไปติดตามน้องอิงยาวๆถึงเดือนมิถุนายนนั่นนะครับ อะไรมันจะสวย ป่านนี้ เนี่ยครับอะไรจะสวยป่านนี้ สวยไหมพี่น้อง สวยนะครับ วันนี้เอาภาพสวยๆมาชโลมจิตใจ เอฟ ซี สวยเกินพรรณนาครับ สวยเกินพรรณนา เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อากาศเย็นสบายมากครับ สิบกว่าองศาครับน่าจะประมาณสักสิบสี่ สิบห้า ที่ดอยอ่างขางนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา สวนสวนเฉลิมพระเกียรติ ค่าเข้าชมคนละห้าสิบบาท ค่ารถห้าสิบบาทครับ สามารถขับรถเข้ามาเองได้เลยครับ พี่น้องลองดู ดอกแต่ละดอกไม่เหมือนกันนะพี่น้อง ให้ชมนะฮะ รังรังสรรค์อย่างสวยงาม มีทางเดิน นี่ครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ชมกันยาวๆไปเลยพี่น้อง ชมกันยาวๆทีนี้สีเหลืองนะฮะโซนสีเหลือง อันนี้มาสีชมพูครับ มาโซนสีชมพู มาโซนสีชมพู นี่ครับ โซนสีนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมโซนนี้ก่อนครับ โซนนี้นะฮะ สวยเกินพรรณนา ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกครับ น้ำตกนะ แล้วก็มาโซนสีชมพู นี่ครับ นี่ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาต่อยอด นี่ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ในอดีตจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ครับ ดอยอ่างขางเรา โซนนี้นะฮะ สวยงามจริงๆ ไม่มีอะไรจะพรรณนา เดี๋ยวจะพามาดูโซนนี้ครับ พี่น้อง อะไรจะงามปานนี้ หลังป้ายเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ครับ จัดทำได้สวยงาม นี่พี่น้อง <laughs> มาดูดอกอะไรครับ ทำไมงามอย่างนี้ กระหล่ำดอกนะฮะ กระหล่ำ โอ้ย สวย สวยเกินพรรณนาครับ สวยเกินพรรณนา ดูกันยาวๆนะ อาจจะเลยแปดนาทีครับ อยากให้ดูครับ อยากให้ชม อยากให้ชมพี่น้อง มันสวยอะไรปานนี้ สวยงามจริงๆครับพี่น้อง สวย สวยอะไรปานนี้ สวย สวยเกินพรรณนา สวยเกินพรรณนา จากใจบ่าวเดชครับ มาดูตรงนี้อีกนะฮะ สวยเกินพรรณนาพี่น้อง โอ้ อะไรจะสวยป่านนี้ ไม่คิดว่า มันจะสวยอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวขอข้ามมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็สวย นี่นะฮะ มาดูฝั่งนี้ครับ สวย สวยอะไรป่านนี้ สวย สวยอะไรป่านนี้ สวยสวยจริงๆ สวยงาม ขออนุญาตแผนกล้องมาตรงนี้นะฮะ อะไรจะสวยปานนี้นะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆ สวยงาม สวยเหลือเกิน สวย สวยมาก ครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวเดชขอ อำลาพาจาก เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยครับ สวัสดีครับ